โอ้ ใครจะไปเชื่อว่า มันยังคงมี patch อยู่นะครับ Cyberpunk 2077 นั่นเองนะ ก็ patch ล่าสุดคือ patch 2.3 นะครับ ที่เพิ่งปล่อยออกมากันเลย นะครับผมโดย patch เนี้ยก็จะ มีฟีเจอร์ใหม่ก็คือ Auto Drive หรือก็ระบบขับรถ auto นั่นเองนะ ก็จะให้เดลแมนเนี่ย มารับเราแล้วเราก็นั่งรถ auto นั่นเองนะครับ ผมว่าเป็นระบบที่ เจ๋งดี มันจะเป็นระบบแท็กซี่นะระบบ แล้วก็จะมีเรื่องของยานพาหนะใหม่นะ มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้วก็มีรถ2คันนะ แล้วก็จะมี quest เพื่อปลดล็อกพวกนี้ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอัปเกรดพวก AMD FSR อะไรพวกเนี้ย เป็นพวกระบบ Quality of Life ทั้งหลาย แล้วก็Photo Mode นะ เอาจริงๆ คือไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเกมเนี้ยมันจะยังมี patch ได้อยู่นะ วันนี้ผมก็มาพูดถึงสั้นๆนะก็ได้เข้าไปลองเล่นดูก็คิดถึงนะ Cyberpunk ก่อนหน้านี้เพิ่งจะพูดถึงตัวอนิเมะไปนะก็เลยแบบว่าคิดถึงภาคเกม มากๆก็เลยโหลดมาเล่น patch ใหม่เห็นมี patch ใหม่ก็เลยเข้าไปลองซะหน่อยซิว่า patch ใหม่มีอะไรก็ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากแต่ก็เพลินเพลินครับเป็นเพลินๆส่วนใหญ่ก็จะเน้นถ่ายรูป ขับรถอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะขับรถแล้วก็เลือกเส้นทางแล้วก็รถมันก็จะขับไป auto ผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งดีนะเราก็ดูวิวฟังเพลงอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องขับเองนะ เสียดายที่ไม่มี New Game Plus นะครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งอาจจะมีแต่ก็ มันไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะสำหรับผมอ่ะผมที่เล่นมาแบบจนครบแล้วสำหรับผมมันไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีก็ดีเนาะ เอาจริงๆคือเขาบอกว่า patch ที่แล้วอ่ะจะเป็น patch สุดท้ายแล้วก็ยังมี patch นี้มาอีกนะ คือเท่าที่ผมรู้อ่ะตัว CD Projekt Red เนี่ยเขาไม่ได้พัฒนา patch เสริมพวกนี้เองและเขาไปจ้าง outsource เป็นสตูดิโอภายนอกนะครับ มาช่วยทำ patch เล็กๆน้อยๆก็คืออาจจะมีแก้ bug แล้วก็มีพวกอัปเกรด Quality of Life อัปเกรดพวกแบบว่าเสริมประสิทธิภาพ performance อะไรเงี้ยเพราะผมเข้าไป อันครั้งล่าสุดเนี่ยผมรู้สึกว่า ของผมคอมผมลื่นเป็นพิเศษนะก่อนหน้านี้มันจะหน่วงๆกว่านี้หน่อย ซึ่งก็ดีครับซึ่งก็ดีมากๆเลย นะในรอบนี้ เอาจริงๆ เข้าไปขับรถเล่นแค่นี้มันก็แบบว่าอิ่มละก็อิ่มละคิดถึงนะคิดถึงเกม สำหรับผมเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะใครยังไม่เคยเล่นก็แนะนำให้ไปลองเล่นกันนะส่วนที่ใครที่เล่นกันอยู่แล้วแล้วอาจจะไม่ได้ เห็น patch ก็ลองเข้าไปดูนะ patch ล่าสุดก็ใครสะสมรถก็ มีรถใหม่3คันนะลองไป หาวิธีปลดดู มอเตอร์ไซค์เท่ดีนะ มอเตอร์ไซค์เท่ดี ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สั้นๆนะคิดถึง เกม Cyberpunk เฉยๆก็เลยมาพูดถึงนะ เมื่อก่อนพูดถึง หลายคลิปเลย เป็นช่องผมนี่พูดถึง Cyberpunk หลายคลิปเลยนะ แล้วก็มาทำอย่างอื่นเนาะ อ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เอาแค่นี้ละกันสั้นๆ ไม่อยากให้คลิปมันยืดยาวนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ไม่มีอะไรแล้วมาอัปเดตกันเฉยๆ แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ